ถามว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าทางภาครัฐบาลเริ่มคลายว่าร้านอาหารเปิดได้
อืม
แต่ร้านอาหารเปิดได้ห้ามนั่งเกินสองคนนะครับเราไปสี่คนกับลูกสองคนเราจะนั่งยังไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังแง้มประตูเอง
ค่ะ
ออกมามองโลกภายนอกนิดหนึ่งผมเชื่อว่าอันนี้เป็นเป็นการผ่อนคลาย ความเครียดของคนในสังคมแต่ยังไม่ผ่อนคลายเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเท่าไหร่
ค่ะ
เศรษฐกิจที่เราอยากเห็นคือเศรษฐกิจที่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยลืมตาอ้าปากได้บ้างนะครับ
อืม อืมค่ะนั่นนี่คือเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมเราถึงควรต้องไปฉีดวัคซีนเนาะเพราะมันไม่ใช่แค่เพื่อตัวเราแต่ว่ามันยังเป็นการเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมด้วยค่ะคุณหมอเชิญชวนคุณผู้ชมไป ฉีดวัคซีนหรือว่าดูแลตัวเองในช่วงนี้หน่อยค่ะ
อันดับแรกเลยนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยนะฮะอย่างที่เรียนเราคุยกันมาแล้วว่ามันเป็นมาตรการที่สำคัญมากในการที่จะทำให้เราเนี่ย เดินเข้าไปในจุดที่ใกล้เคียงกับก่อนที่จะมีโควิดข้อที่สองการฉีดวัคซีนก็คือทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีภูมิคุ้มกันต่อสู้กับเชื้อโรคได้ถึงแม้ป่วยก็จะป่วยไม่หนัก ถึงแม้ป่วยก็จะไม่ต้องไปเข้า ไอ ซี ยู ไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
ค่ะ
ท่อช่วยหายใจเนี่ยต้องนอนคว่ำสองชั่วโมงนอนหงายหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยเป็นสิบสิบวันเลย
ค่ะ
เออสิ่งที่ตามมาอีกอันหนึ่งก็คือเราฉีดวัคซีนเนี่ยนอกจากเพื่อตัวเราที่กล่าวไปแล้วนะฮะเพื่อคนในครอบครัวเราโดยเฉพาะยิ่งคนหนุ่มสาวเนี่ยนะครับท่านออกไปทำงานนอกบ้านท่านต้องทำมาหากิน
อืม
พอออกไปแล้วเนี่ยท่านไม่รู้ว่าใครเป็นใครโอกาสติดเชื้อมาก็พาเอาเชื้อเข้ามาให้คุณพ่อคุณแม่ซึ่งท่านไม่ค่อยได้ออกจากบ้านหรอกหลายคนก็บอกว่าฉันไม่เคยออกจากบ้านเลยทำไมท่านถึงติดก็ไม่ออกจากบ้านแต่ว่าคนข้างบ้านเนี่ยเขาก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนเนี่ยจะทำให้ท่านแข็งแรงและก็ทำให้คนในครอบครัวมีความปลอดภัยขึ้นมาในในระดับหนึ่งและสิ่งที่สำคัญคือได้ช่วยเหลือชุมชนสังคม
อืม อืม
ทำให้เขาสามารถลืมตาอ้าปากได้เพราะชุมชนสังคมเนี่ยเขาก็ฉีดนะฮะเขาก็ฉีด
อืม ค่ะ
นะเราจะได้สามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจแล้วก็การมีชีวิตที่เหมือนก่อนโควิดเนี่ยได้เคลื่อนต่อไปได้ครับ ต้องคิดอย่างนี้ใจร่มๆเราอยากมีชีวิตยืนยาวเราอยากป้องกันตัวเองนะครับเราอยากจะป้องกันครอบครัวเราตอนนี้ลูกหลานเรายังฉีดไม่ได้นะครับคนแก่พ่อแม่เราที่บ้านบางคนออกจากบ้านไม่ได้ถามว่าแล้วมั่นใจได้ไงผมฉีดแล้วครับ
อืม ค่ะ อืม อืม อ๋อคุณหมอฉีดแล้วเหรอคะ
ผมฉีดแล้วครับผมฉีดมาเดือนกว่าเราต้องคิดว่าประโยชน์เนี่ยมันมีกว่าโทษแน่นอนนะครับอันนี้ตอบได้เลยครับ
ค่ะ อาจารย์ต้องหนูถามคุณหมอได้ไหมคุณหมอฉีดของยี่ห้อไหนอะคะแล้วมีผลข้างเคียงไหมคะ
แอสตราเซเนกา แอสตราเซเนกาครับเพราะตอนนั้นแสนกว่าโดสเพราะว่าบังเอิญผมยังมีโอกาสที่จะลงไปในพื้นที่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถือว่ามีความเสี่ยงจะต้อง
เป็นความเสี่ยง
ออกจากบ้านตลอดเลยประมาณกลางเดือนมีมีนาคมหลังจากฉีดแล้วเนี่ยมีความรู้สึกมันหนึบๆอยู่ตรงบริเวณที่ฉีดเนี่ยประมาณครึ่งวันแต่ยังไปทำงานได้นะฮะผมยังไปทำงานได้ไปนั่งทำงานไปออก ทีวีทีเวอร์อะไรได้แล้วหลังจากนั้นก็สบายดีเลย ผมอยากเห็นคุณถอดถอดหน้ากากตอนนั่งคุยกันอย่างเงี้ย ผมยังไม่เห็นหน้าคุณเลยนะครับว่าหน้าตาคุณเป็นยังไง
หนูก็อยากจะถอดให้เหมือนกัน
<laughs> ใช่แต่คุณคุณทำไม่ได้เพราะผมอยู่ในบ้านคนเดียวข้อที่สอง
<laughs>
เราอยากเห็น สภาพของการดำรงชีวิตต่างๆเนี่ย ใกล้เคียงกับก่อนที่จะมีโควิดนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะเราก็มีความสุขในระดับหนึ่งเพราะตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะยิ่งคนที่อยู่ ในระดับที่ต้องหาเช้ากินค่ำ ลำบากมากนะครับ แล้วเราก็อยากเห็นเหมือนอย่างประเทศที่อื่นที่เขากำลังเป็นอยู่นะฮะ เช่นในอังกฤษเนี่ยเขาเริ่มถอดหน้ากากกันละเขาก็เริ่มมีการนั่งในร้านอาหารในยุโรปเนี่ยเขาก็เริ่มละนะครับเพราะว่าเขาฉีดวัคซีนไปถึงระดับหนึ่งละ
ค่ะ อืม
ในอเมริกาเขาก็ทำละเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะเป็นแบบนั้นบ้าง
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถึงแม้จะมีโรคก็อยู่ด้วยกันได้เหมือนอย่างไข้หวัดใหญ่เราอยู่กับมันเนี่ยมาตั้งร้อยกว่าปีแล้วเราก็ยังอยู่กับมันได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยนะไอ้โควิดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคล้ายๆกับโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ย
ค่ะ อืม
เราอยู่กับมันได้แล้วก็อาจจะต้องฉีดวัคซีนบ่อยๆในฐานะที่ทำงานเกี่ยวกับทางการแพทย์ทำงานเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าการพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
การการผลิตวัคซีนเองคิดเองทำเองในประเทศไทยเนี่ยกำลังเดินก้าวหน้าไป
ค่ะ
ถึงแม้
อืม
จะช้าไม่เป็นไร เราได้เริ่มต้นแล้วนะครับช้าหน่อยไม่เป็นไรเราไปเรื่อยๆของเราวันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสใช้แน่นอน
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยในอีกสิบปีข้างหน้า โรคระบาดแบบนี้จะมาอีกนะครับผมบอกให้เลยไม่ใช่นี่คือสิ้นสุดนะครับเพราะเชื้อโรคเนี่ยนะครับกับมนุษย์เนี่ยเราต้องต่อสู้กันต่อไปอีกชั่วกาลปาวสานครับ
โอ้โห เห็นคุณหมอพูดขนาดนี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามีทั้งอ่าข้อมูลที่ครบถ้วนแต่ในขณะเดียวกันมันก็เตือนให้เราเนี่ยต้องเตรียมพร้อมในการจะรับมือกับโรคภัยต่างๆที่มันอาจจะพัฒนาตัวเองได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนี้ข้อมูลเต็มอิ่มมากเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีนะฮะ
ค่ะเช่นกันนะคะคุณหมอ
ไปฉีดวัคซีนครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสรุปนะคะไม่ว่าจะเป็นวัคซีนประเภทไหนหรือว่ายี่ห้ออะไรก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ทั้งนั้นเป็นเกราะชั้นดีในการต่อสู้กับ COVID19 ค่ะก็อยากชวนทุกคนไปฉีดกันเยอะๆนะคะเพราะตอนนี้รัฐบาลไทยเองก็ตั้งเป้าปูพรมฉีดให้ได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศซึ่งก็ตรงกับที่หลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเร่งฉีดกันเพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่จะสามารถสู้กับโควิดได้หรือไม่ก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดว่าคนไทยทุกคนไม่ร่วมมือกันออกไปฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณเองแต่เพื่อประเทศชาติด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะฝากติดตามรายการอยากเห็นเมืองไทยดีกว่านี้ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง และทุกช่องทางของสปริงออนไลน์ค่ะวันนี้เจ้าโอลาทุกคนไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ